นะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยกด subscribe นะบางคนก็ชอบจับมือผู้ชายจูงไปนั่น เป็นอย่างนั้นนะตัวเป็นอย่างนั้นนะตุ๊ดอะไรต่างๆเจ๊ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างมันเยอะแยะตอนนี้ไปละพอพี่เดเปิดประเด็นปุ๊บมาเปิดประเด็นมาแม่งมาแล้วฟอกเงินรับเงินรับทองเดี๋ยวพี่เดก็มอบลูกน้องไปแจ้งความ สักพักตอนนี้มาแล้วพรุ่งนี้กรมป่าไม้ไปตรวจสอบครับ ไล่เชิญตะวันลุกล้ำป่าสงวนหรือไม่จุกรู แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้กันแล้วแต่ว่าไม่กล้าเพราะเส้นใหญ่เส้นใหญ่ ตุ๊กแกตัวใหญ่หรือเส้นใหญ่ครับพี่เดต้องสู้ตายนะครับ FC จะรักพี่เดอย่าปล่อยให้พี่เดตายหาอยู่คนเดียวต้องคอยช่วยพี่เด ตุ๊กแกตัวใหญ่กรรชัยแม่งต้องวิ่งหนีออกจากยอดเขาลงข้างล่างเพราะกรรชัยแม่งก็คิดว่ากูก็ตุ๊กแกใหญ่แล้วมั้งแม่งไปเจอตุ๊กแกใหญ่กว่าเดิมจุกรูเมื่อกี้กรรชัยไม่โทรมาหากูเลย นะครับ จุกรู ช่วยพี่เดนะอย่าปล่อยให้พี่เดโดนพระลุมนะโอ้ตอนนี้ลูกน้องพระเนี่ยออกมาแล้วครับพี่เดไม่มีความรู้พี่เดกลางหิวแสงใหญ่มาจากไหนทำตัวเป็นศาล กูอยากจะบอกกูไม่ได้ทำตัวเป็นศาลนะแม่งหลักฐานแม่งชัดโลกะวัจจะประชาชนก็ด่าแม่งทั้งบ้านทั้งเมือง แล้วกูก็ไปเอาคลิปพวกนี้ไปแจ้งความไปกล่าวโทษแม่งหาว่ากูทำตัวเป็นผู้พิพากษามึงก็เรียนกฎหมายมานะครับมึงก็เรียนกฎหมายมา กูก็เรียนกฎหมายมาไม่ได้ต่างอะไรกันเลยเพียงแต่กูมีศีลธรรมแล้วกูไม่ได้กระล่อนปิ้นป้อน บางคนก็สมัยที่แล้วก็เลียหำเลียไข่ประยุทธ์ตอนนี้ก็มาเลียไข่ทักษิณคราวที่แล้วก็บอกว่าอะไรโอ้ยประยุทธ์ไข่หอมหำหอมตอนนี้เป็นไงทักษิณก็ไข่หอมหลายหำกูไม่เคยกลัวคนนี้เลย วันๆก็ข่มขู่กูบางคนก็ เป็นคุงในวงการกฎหมาย นะแก่จนหัวล้านแล้วก็มาด่ากูโอ้ยเดี๋ยวจะติดคุกเดชาให้ลูกน้องไปแจ้งความติดคุกกูติดคุก กูอยากติดคุกนะ ถ้ากูต้องติดคุกเพราะว่ากูแฉ พระ ที่แม่งไปเชียร์เน็ตอะไร theicon กูยอมติดคุกอ่ะ นะครับข้างในกูรู้ว่าไม่มีวายหรอกแต่ว่า FC ในนั้นน่าจะมีอย่างน้อยเหล้าขาวน่าจะให้กูได้บ้าง จุกรู นะสมัยที่แล้วแม่งเชียร์ลุงตู่จนขนาดเสนออะไรครับ ตั้งคำถามพ่วงเลยนะครับให้สวเลือก นายกได้หรือไม่โอ้โหนะพอตอนนี้พอลุงตู่ไปแม่งด่าลุงตู่ตอนนี้เชียร์จันทร์ส่องหล้า ชีวิตไม่มีหาแล้วก็ซบผู้มีอำนาจอย่างเดียวอย่างกูเนี่ยกูมีอำนาจในตัวกูเอง จะด่าว่ากูกลางอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างกูก็กลางจริงแต่กูกลางกับไอ้พวกที่ไม่มีศีลมีธรรม แล้วคนอย่างกูก็ไม่ต้องกลัวอะไรใคร จุกรู จัดหนักไปเลยครับพี่เดครับ พี่เดมาไวยังกูแดกไปแล้วเกือบขวดแล้วนี่กูจำไม่ได้แล้วกูชื่ออะไรเนี่ย ช่วยบอกหน่อยกูชื่ออะไรเนี่ยกูงงไปหมดแล้ว นะเพราะฉะนั้นคดีเด็ดไอคอน คดีดีไอคอนระวังนะครับจากคดีอาญาจะกลายเป็นคดีแพ่ง ไปฟ้องเป็นคดีแพ่งแล้วทำยอมมาทำยอมเสร็จ แล้วตำรวจก็ไปไงแมวเลยคราวนี้ ไอ้พวกที่อยู่ในคุกแม่งก็จะออกจากคุกมานะตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่ ตุ๊กแก่นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับ ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนไปดูคดีดิไอคอนนะครับฉ้อโกงประชาชนฟอกเงินนะครับอ้างยี่ซ่องโจรผมได้ทราบข่าวมาเขาจะแจ้งแต่แม่ก็จะไปตกลงกันในคดีแพ่ง แล้วก็ไปยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องโดยไปตกลงกับผู้ต้องหา ถ้ามันไม่ตกลงผู้ต้องหามันก็ยื่นไม่ได้ตกลงผู้ต้องหาเรียบร้อยก็ทำยอมกันเรียบร้อยเราก็ไม่รู้เป็นความคิดอะไรใคร นะ กูก็เหนื่อย นะครับแต่ไม่เป็นไรกูแก่แล้วเดี๋ยวก็วันที่25กูก็ไปนู่นแล้วพบจินซีฮ่องเต้จุกรู นะจุกรูพี่เดแม่งตรงไปตรงมานะครับ นะตรงไปตรงมาคนอย่างพี่เดนะเพราะนั้นใครเป็นผู้เสียหายเนี่ย นะครับรออัยการเขาฟ้อง นะครับ ไม่ต้องไปฟ้องใหม่เชื่อพี่เดนะรออัยการฟ้องไม่ต้องไปฟ้องใหม่เพราะถ้าคุณไปฟ้องใหม่เนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ต้องติดคุกแล้วไปยื่นคำร้องเนี่ยไกล่เกลี่ยพิพาททำยอมเสร็จ คดีตำรวจจะเสียหายก็ฝากไว้แค่นี้ จินซีฮ่องเต้จุกรู พี่เดของแท้ ขนาดเมายังมาจัดรายการเลย นะใครจะกลั่นแกล้งฟ้องร้องอะไรกูพร้อมติดคุกแต่ถึงเวลาถ้ากูจะติดคุกนะกูหนีพอดีไปอยู่กับจินซีฮ่องเต้ที่เมืองซีอานจุกรู ใช้ได้พี่เด จุกรู นะครับเพราะนั้นก็ฝากผู้เสียหายคดีเน็ตไอดอลว่าการที่คุณจะไปตกลงไกล่เกลี่ยทำยอมอะไรต่างๆคุณต้องคำนึงนะเขาจะทำให้คดีเขา คดีอาญาเนี่ยมันแย่ไปเลยเพราะนั้นคิดให้ดี ฝากไว้แค่นี้ เติมอีกสักแก้วไม่ไหวแล้วกูจำชื่อกูไม่ได้ละ กินไปเยอะแล้วกูเป็นใครวะเนี่ย นะครับ มึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย กูก็ไม่รู้กันกูเป็นใครแต่กูรู้ว่า กูรักผู้เสียหายคดี แชร์ลูกโซ่ทุกคน และอยากให้ผู้ต้องหาทุกคนติดคุกเร็วๆนี้จะมีพิธีกรรายการดังไม่ว่าต่อเต่า วอแหวนอะไรต่างที่พวกนักมวยอาจต้องได้รับหมายเรียกหรือหมายจับ นะกูไม่อยากให้ไปทำยอมตกลงอะไรต่างๆกันนี่คือความเห็นส่วนตัวกูนะในฐานะคนเมา นะครับแต่ตรงไปตรงมาไม่เสแสร้งไม่สร้างภาพ กูเป็นคนประเภทแนวนั้น พี่เดชสู้ๆครับมึงจะให้กูไปสู้กับใครล่ะ นะมันบอกให้กูสู้แล้วให้กูสู้กับใครกูสู้กับอะไรพระแม่งครับโอ้โหนะลูกน้องเยอะแยะผู้หญิงผู้ชายเต็มหมดโอ้โหซัดพี่เดชสะท่วมเลย นะแล้วคิดว่ากูกลัวไม่กลัวจริงๆพรุ่งนี้นะให้กูไปออกรายการตั้งหลายรายการแต่กูไม่ไปเพราะอะไรกูต้องไปขึ้นศาล รับว่าความรับเงินรับทองเข้ามาแล้วก็ต้องไปทำมาหากินหาแดกก่อน โจกโร พี่เดบวชสู้เลยสู้มันไหวนะกูไม่มีไร่นะกูไม่บุกรุกป่าสงวนแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้กรมป่าไม้ไปบุกรุกป่าสงวนเขาก็แจ้งความจับ เชื่อแหละครับเจ้าคุณแม่งไม่กลับมาหรอกแม่ก็เล่นหิมะอยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นแหละ โจกรู บอสวอจะโดนจับไหมครับ ก็มันอยู่ที่ตำรวจอยู่ที่พยานหลักฐานแค่กูพูดว่ากูต้องไปแจ้งความจับพระไปไงโอ้โหมันมีคนดังๆออกมา ลูกน้องโอ้โหมาซัดกูใหญ่เลยหิวแสงบ้างกลางบ้างไม่รู้กฎหมายบ้างกูก็จบเนติบัณฑิตแม่งบอกกูไม่รู้กฎหมาย ชอบพี่เดครับ จุกรู กูไม่สนใจหรอกไอ้พวกใครจะใครมานั่งด่ากูแม่เดชาหิวแสงกลางนะกูก็มีขั้นตอนกระบวนการกูค่อยๆนวดไป นะโซเชียลเขาเล่นเสร็จกูก็แจ้งความค่อยๆนวดไป นะครับ นะครับ ก็มีเรื่องนี้แล้วมีเรื่องอะไรอ่ะ นะครับนี่ก็ เรื่องคดีดิไอคอนมีคนถามว่าสื่อมวลชนทำไมต้องไปขุดประวัติบอสพรบอสกันบอสอะไรต่างๆนะครับนะเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไม่หรือไม่ผมได้ถามสื่อมวลชนแล้วนะเขาบอกว่าการที่ขุดประวัติบรรดาบอสที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย เพราะเพื่อจะพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่าคนเหล่านี้ปกปิดประวัติมันไม่เป็นความจริงที่ว่ามันอยู่แถวสลัมคลองเตยไม่จริงมันยากจนลำบากเก็บขยะขายแซนด์วิชไม่จริงเขาต้องการที่จะไปขุดมาเพื่อเห็นว่ามันหลอกลวงประชาชนใช้โปรไฟล์ปลอมใช้โปรไฟล์ลวงนะก็คือปลอมทุกอย่างอะหน้าแม่งก็ปลอมศัลยกรรมแม่งทุกปี นะศัลยกรรมทุกปี หน้าปลอมศัลยกรรมทุกปีประวัติก็ปลอมทุกอย่างปลอมหมด นะเขาจึงต้องไปขุดประวัติไอ้พวกผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนมานะครับเนี่ยบางคนถามโอ้ทำไมละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไปยุ่งกับประวัติเขาเขาเป็นใครตอนเด็กอ่ะก็มึงไปเวลามึงไปหลอกลวงประชาชนมึงก็บอกว่าสมัยเด็กๆผมอยู่สลัมคลองเตยผมยากจนมาก เงินแม้กระทั่งจะซื้อส้มให้แม่ยังไม่มีเลยแต่เขาไปขุดมาแล้วแม่งไม่จริงมึงโกหก หน้าตามึงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมึงไม่ต้องการให้รู้ว่าหน้าเดิมมึง แย่มึงก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยเดี๋ยวทำศัลยกรรมทำศัลยกรรมทำต้องไม่รู้กี่ครั้งจนแม้กระทั่ง นะครับ คนที่เป็นเพื่อนฝูงกันยังจำหน้าไม่ได้เลย นะบางคนเนี่ยเขาบอกโอ้รู้จักบอสคนนี้เอ้ามึงทำจนเขาจำหน้าไม่ได้ เนี่ยไอ้พวกที่เปลี่ยนหน้าเยอะๆเนี่ยมันต้องไปถ่ายรูปใหม่ทำหนังสือเดินทางนะเวลาไปต่างประเทศเอ้าหน้ามึงไม่เหมือนในพาสปอร์ตเนี่ยเขาก็ไม่ให้มึงเข้าหรอกเพราะอะไรเพราะดูแล้วมึงไม่เหมือนไงและเทคโนโลยีประเทศไทยแม่งก็ยังไม่ล้ำสมัยเหมือนในสิงคโปร์ ถ้าสิงคโปร์นี่แม่งไม่ว่ามึงจะทำศัลยกรรมยังไงมันสามารถที่จะ ตรวจสอบได้เพราะมันแพงแล้วของดีอ่ะแต่เทคโนโลยีเมืองไทยแม่งไม่ได้หรอก นะครับเพราะนั้นก็ต้องไปทำหนังสือเดินทางใหม่ เพราะว่าอะไรแม่งทำศัลยกรรมอยู่นั่นน่ะแสดงให้เห็นว่าหน้าก็เป็นไงปลอม ประวัติก็ปลอมเพราะนั้นสื่อมวลชนก็จะไปขุดประวัติมามีลูกมีเมียคนนั้นจริงไหม นะแล้วก็เมียบางคนก็บอกอะไรไม่ได้ติดต่อกับบอสแล้วนะเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดจะมาอายัดทรัพย์สินตัวเองไม่ได้ปรากฏ นะ ตำรวจก็ไปสืบสื่อมวลชนไปสืบเอ้ามึงยังติดต่อกันอยู่นี่โทรศัพท์ก็มีอะไรต่างแถมยังมีการตั้งชื่อ สามีหรืออะไรตั้งชื่อสามีตั้งชื่อเป็นบอสด้วย แล้วคนที่ในดิไอคอนก็ตั้งชื่อเป็นบอสมันหลักฐานมัน ทางโทรศัพท์เนี่ยเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์มันชัดหมด ดิ้นไม่หลุดไง นี่ผมเล่าให้ฟังว่าทำไมสื่อมวลชนก็ต้องไปขุดประวัติมาไม่ใช่ไปการไปอะไรละเมิดสิทธิบุคคลไปเอาประวัติ ส่วนตัวมาเพื่อจะได้รู้ว่าอ๋อมึงโกหกบอกปิดประวัติโอ้จนแบบนั้นจนแบบนี้อะไรจริงๆไม่ใช่นะมึงเป็นโอ้โหนักร้องนำมีตังมีอะไรชีวิตมึงไม่ได้ลำบากแต่มึงมาโกหก ครับ นะครับจุกรู นะครับเห็นนะพี่เนี่ยเขาบอกพี่เดย์เยี่ยมเยี่ยมนะใครเห็นด้วยกับพี่เดย์ก็เข้ามาดูไม่เห็นด้วยมันก็ไปฟัง พระเทศอะไรเจ้าคงเจ้าคุณอะไรไปอ่ะอวยแม่งเข้าไป อวยจนตะลาปงตะลาปัดเป็นดิไอคอนหมดแล้ว นะบางวัดบางอะไรแถวลำปางอ่ะเมื่อวานดูข่าวนะพุทธอภิวันนะช่อง8เอามานำเสนอแม่งทั้งวัดมีแต่ดิไอคอน นะทั้งวัดเต็มไปด้วยบอสคนก็มองว่าโอ้โหเป็นคนทำบุญสุนทาน